ย้อนเวลาไปสัปดาห์ก่อน น้องสาวของฉันและฉันกลายเป็นนักสำรวจดันเจี้ยนที่แข็งแกร่งที่สุด ทั้งหมดเกิดขึ้นในวันนั้น พี่น้องเหล่านี้แข็งแกร่งที่สุดได้อย่างไรกัน น้องสาวของฉันฮารุกะสามารถทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น งานอดิเรกของฉันคืองานฝีมือความสามารถพิเศษ คือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ฉันชอบพี่ชาย ตอนที่สองบังเอิญเจอดันเจี้ยน ฉันกลับมาแล้ว
ค่ะ ยินดีต้อนรับกลับนะ พี่นี่ชอบวิ่งจริงๆเลยนะ
การอาศัยอยู่ที่นี่ในชนบทนั้นเป็นการทดสอบความอดทนพื้นฐานแหละนะ วิ่งไปรอบๆเพื่อซื้อของชำและสิ่งที่ไม่ ก่อนอื่นนะ เธอจะเป็นหวัดได้นะถ้ายังใส่ชุดแบบนั้นอยู่น่ะ
ค่ะอ่างอาบน้ำยังอุ่นอยู่ ดังนั้นพี่ควรรีบไปอาบเร็วๆนะ
โอเค โอเค พี่ไปอาบน้ำก่อนนะ น้องไปเตรียมตัวนอนก่อนเลย
ค่ะ
นี่คือชีวิตของพวกเราครอบครัวคิซากิ ไม่มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น ในทางกลับกันเป็นเรื่องแปลกที่จะตื่นเต้นเมื่อเห็นกกนของเธอนะ บ้านชั้นเดียวหลังนี้เป็นที่อยู่อาศัยของพวกเรา เราไม่มีห้องของตัวเอง และชั้นใต้ดินคือ เรานั้นนอนด้วยกันอยู่เสมอ เย็นสบายในฤดูร้อนอบอุ่นในฤดูหนาว
หนูพร้อมนอนแล้วพี่
พี่ปิดไฟแล้วนะ
ค่ะ พี่คะ ฝันดีนะ
และแล้ว เกิดอะไรขึ้นฟะเนี่ย
พี่เป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย พี่รออยู่ตรงนั้นก่อนนะ
ได้ได้ นี่มัน
ดันเจียนเหรอ
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ทำไมดันเจี้ยนถึงปรากฏอยู่ที่นี่ล่ะ
พี่คะ ตรงนั้นมันขยับค่ะ
มอนเตอร์
มันมาแล้ว
ฮารุระวัง
เอ๊ะ
เอ๊ะ ฮารุตอนนี้ขึ้นไปก่อนเถอะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ฮารุบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
หนูไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ย คงไม่มี monster ตัวไหนขึ้นมาได้หรอกสูงขนาดนี้ ทำไม dungeon บนโลกถึงมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่แบบนี้ล่ะ
ดันเจี้ยนเป็นที่รู้จักกันว่าปรากฏขึ้นในธรรมชาติ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับพวกเขาที่จะปรากฏในพื้นที่ใดๆที่อยู่ใต้ดิน
คู่มือดันเจี้ยน จริงงั้นเหรอเนี่ย เราควรจะทำยังไงกันดีล่ะ เรียกตำรวจดีไหม
เอ๊ะ พี่ ถ้าเราทำแบบนั้นเราจะอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้แล้วนะ
ใช้ชีวิตบนท้องถนนอีกครั้งนั่นไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเลย แต่เราจะมีทางเลือกอื่นอีกไหมล่ะ
พี่คะ งั้นเราไปท้าทายดันเจี้ยนกันดีไหม
อะไรนะ นั่นไม่ใช่เกมนะฮารุ
ก็แค่ปิดทางเข้าไว้
มันอันตรายเกินไป
ถ้ามันอันตรายเราก็วิ่งกลับขึ้นมาก็พอนี่คะ
ไม่ได้ 1 ปีก่อนเกิดภัยพิบัติ 8.01 ผู้คนจำนวนมากเสียชีวิต ไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยให้น้องสาวที่มีค่าของฉันเข้าไปในดันเจี้ยนหรอกนะ
พี่ หนูขอโทษ
แล้วก็พรุ่งนี้มีการขายไข่ครั้งยิ่งใหญ่ พี่ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อสิ่งนี้
ค่ะ ไข่งั้นเหรอ หนูชอบกินไข่ที่สุดเลย พี่ หนูอ่านมันถ้าเอาชนะ monster ได้ เนื้อสัตว์และสิ่งต่างๆ เช่นนั้นจะเป็นรางวัล คิดว่าอาจจะช่วยพวกเราประหยัดเงินได้บ้าง
ฮารุ บางทีฉันอาจจะแสดงทำเป็นว่าการช้อปปิ้งนั้นเป็นเรื่องยากสำหรับฉัน เธอกำลังคิดเกี่ยวกับฉันขนาดนี้เลยเหรอ สัญญากับฉันได้ไหม ทางออกอยู่ที่นั่น หากมีสิ่งใดอันตรายให้วิ่งตรงไปที่นั่นทันที โอเคไหม
รับทราบค่ะ
เราสองคนเริ่มสำรวจดันเจี้ยน ดูเหมือนว่าเราจะเริ่มต้นที่ชั้นแรกของดันเจี้ยนนะ ฉันต้องแน่ใจว่าจะปกป้องฮารุจากอันตราย ไปเก็บส่วนผสมกันก่อน การต้อนรับที่ลึกลับ ฉันก็ยังไม่รู้อะไรบ้างเกี่ยวกับดันเจี้ยนนี้ สิ่งที่ไม่คาดฝันกำลังรอเราอยู่ มีอะไรบางอย่างกำลังไหลเข้ามาในหัวของฉัน นี่มันคืออะไร นำทางสองพี่น้องความอยากรู้อยากเห็นและความอยากอาหาร ตอนที่3อยากกินเนื้อ ฮารุไม่เป็นไรใช่ไหม ฮารุ เหมือนกับว่าโลกกำลังหยุดนิ่งอยู่เลย เป็นการตั้งค่าที่จะไม่ดำเนินการเนื่องจากคุณจะเลือกตัวอักษรเหล่านี้ ซึ่งหมายความว่านี่คือสิ่งที่เกมเรียกว่าอาชีพสินะ เสริมพลังกายภาพ เข้าใจแล้ว ฮารุกำลังถือแฉลงอยู่ หมายความว่าฉันควรเลือกแนวหลังสินะ ตัดสินใจแล้ว ไม่เป็นไรใช่ไหม
พี่ได้ความสามารถอะไรเหรอคะ
ไม่เป็นไรสินะ นี่น้องอยากรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ งานพูดพร้อมกันนะ
อืม
1 2 3 หน่วยสนับสนุน
เวทมนต์ จริงดิ
เป็นกองหลังทั้งคู่เลยนี่นะ ยกเลิกแคนเซิลของเลิกอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้สินะ
คงงั้นแหละ
หนูนึกว่าพี่จะเลือกกองหน้าซะก็อีก
พี่ไม่รู้ว่ามันจะมีพลังพอที่จะช่วยเราได้หรือเปล่า
งั้นเราสองคนไปอยู่กองหน้ากัน เวทมนต์ของหนูช่วยได้แน่นอน
ตกลงงั้นไปกันเลยไหม
เอาล่ะ ของคราฟจาก monster เนื้อ สไลด์
เดี๋ยวพี่จะเข้าไปจัดการฝากสนับสนุนด้วยนะ
อืม
สกินของฉัน เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็ว เร็วขึ้นฮะ
พี่ มันไปหาแล้วนะ มันกำลังจะจู่โจมพี่แล้ว
มาเลย ไงล่ะ ได้ไง บ้าจริง
พี่คะ ยังอีกเหรอ
สไลม์ไม่น่าที่จะแข็งแกร่งนี่
พี่ นี่คือ skin ของหนู Explosion
เก่งมากๆเลยฮารุ
เย่เย่หนูทำได้
ถึงจะเป็นแค่สไลม์แต่ก็แข็งแกร่งใช้ย่อยเลยนะ
เป็นการต่อสู้ที่ดูอันตรายหน่อยๆ
มาดูของ drop กัน
เนื้อ
น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ
ตรงนี้แหละ
บางทีมันอาจจะ drop บ้างไม่ drop บ้างสินะ ไปล่าตัวอื่นกันไหม
ครั้งต่อไปต้อง drop แน่
ลุยกันเลย พี่จะโจมตีข้างหน้า อย่าขวางพี่ล่ะ
พี่ตรงนั้น
แก เสร็จฉันละ เป็นไงบ้าง
ดับ
เออ ไม่มีอะไรอีกแล้ว
ไม่มีอะไรอีกแล้ว
ฮารุ
พี่คะ จะไม่กลับบ้านจนกว่าจะได้อะไรกลับไป
แน่นอนอยู่แล้ว พวกเราได้ล่าสไลม์ไปจำนวนมาก เผื่อจะมีอะไร drop ขึ้นมาบ้าง เราใช้เวลาเช่นนั้นจน มันไม่มีอะไรเลย
ทำไมกันล่ะ
ไม่รู้ว่าทำไม แต่ว่ามันไม่ drop อะไรออกมาเลย
พี่คะ เหมือนว่า ร่างกายของหนูรู้สึกแปลกๆ
พี่ก็เหมือนกันรู้สึกเหนื่อยมาก กลับกันเถอะฮารุ
เห็นด้วย
พวกเราไม่ได้สังเกตเห็น เลเวลของพวกเรานั้นได้เพิ่มขึ้น เพราะเราสำรวจดันเจี้ยนกันทั้งวัน ลดราคาพิเศษเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้ แรงดึงดูดช่างน่ากลัว
ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้หน่อยนะ แล้วก็คอมเมนต์หน่อยก็ได้นะ พิมพ์อะไรก็ได้อะใต้คอมเมนต์ แล้วคลิปนี้มาเร็วก็ไม่รู้ว่าคลิปว่าจะมาเร็วเหมือนคลิปนี้หรือเปล่านะก็รอกันไปนะ ก็ถ้ามาช้าสุดก็วันเสาร์อาทิตย์นั่นแหละ รอกันหน่อยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย